The city never sleeps at night. It's time to begin, isn't it? I get a little bit bigger than I'll admit.
โอเค สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ก็กลับมาอยู่กับ MineT Tv กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมของ Minecraft นะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำโล่ใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้า นี่ทำตามนี้เลย ที่ต้องเตรียมก็จะมีไม้ หก อัน แล้วก็เหล็กหนึ่งแท่ง ทำตามนี้ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการทำ เอาไม้มาหก แล้วก็เหล็กมาหนึ่ง นี่ ทำแบบนี้ วางอย่างนี้นะ ก็จะได้โล่มา นี่ ซึ่งในนี้ก็บอกอยู่นะคะว่าทำแบบนี้ให้คราฟตามนี้เลยนะ ก็จะเท่ากับโล่หนึ่งอัน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปก่อนนะคะ มาสอนทำโล่เฉยๆนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย